สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องฟังก์ชันลอการิทึมกันนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูป x และ y เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r y เท่ากับ log x ฐาน a โดยที่ a เป็นจำนวนจริง ซึ่ง a จะเท่ากับ 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 ค่ะ อันนี้ก็คือสมบัติที่ควรจำเลยเพราะว่ามันง่ายมากๆ log a ฐาน a จะเท่ากับ 1 ตัวอย่างเช่น log 8 ฐาน 8 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 จำไว้ว่าถ้าเลขหลัง log แล้วก็ฐานเนี่ย มันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ต่อมานะ ข้อ 2 ก็คือ log 1 ฐาน a เท่ากับ 0 อย่างเช่น log 1 ฐาน 8 ก็จะได้เท่ากับ 0 แบบนี้เลย คือง่ายมากๆ คือควรจำให้ได้นะคะ ต่อมาก็จะมาเข้าสู่โจทย์กันนะคะ ก็คือ log 80 ฐาน 2 ลบกับ log 5 ฐาน 2 สมบัติของข้อนี้ก็คือ log m ส่วน n ฐาน a จะได้เท่ากับ log m ฐาน a ลบ log n ฐาน a อันนี้ก็ทำตามสมบัติที่เขียนไว้เมื่อกี้เลยก็คือ จะต้องแปลงก่อนก็คือจะกลายเป็น log 80 ส่วน 5 ฐาน 2 ต่อไปก็คือ 80 ส่วน 5 ก็คือสามารถตัดกันได้เลย ก็จะได้เท่ากับ 16 นะ ก็จะกลายเป็น log 16 ฐาน 2 ต่อมาก็คืออะไรยกกำลังสองได้ 16 ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 ก็จะได้เท่ากับ 16 ก็จะเขียนว่า log 2 ยกกำลัง 4 ฐาน 2 ต่อมานะก็จะทำแบบว่าย้ายยกกำลังเนี่ย 4 ย้ายไปอยู่ข้างหน้า โอเค ก็จะเป็น 4 log 2 ฐาน 2 มันก็คืออันนี้นะก็คือ log 2 ฐาน 2 เนี่ย ก็คือสูตรนี้เลย log a ฐาน a ก็จะได้เท่ากับ 1 ก็คือสามารถตัดมันออกไปได้เลย log 2 ฐาน 2 ก็จะกลายเป็น 1 ก็ตัดออกไปเลยก็คือไม่ต้องเขียนนะ ก็คำตอบก็จะคือ 4 ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับที่สอนไปณัชชา ธีรมนัส ม.5/2 เลขที่ 18 ขอขอบคุณค่ะ